What whatever day, what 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 whatever day, what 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 whatever day, what what whatever day.
Whatever day, I can do what the fuck I want.
สวัสดีครับ
สวัสดีตอนเช้านะ วันนี้เดี๋ยวเรากำลังรอที่จะออกเรือไปข้างนอก ไปถ่ายกลางทะเลนะครับ มันจะมีหลายฉาก มีฉากโดรน GoPro แย่มากมาย
โดนนี่คือโดนดีหรือว่า
โดรนบิน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนที่เมาเรือมาก เตรียมกินยาเตรียมอ้วกกันได้ เดี๋ยววันนี้จะเล่นกับโต้ง ทู พี ทั้งวันครับวันนี้อยู่กับ One day with ทู พี whatever fucking day ตอนนี้เราก็กินยาแล้วนะครับ ก็กันเมาเรือ นี่คือบรรยากาศของก่อนออกเรือ นี่คือเรือที่เราจะไปด้วยนะครับ ตอนนี้จะลงเรือแล้วนะครับ ตอนนี้แค่มองก็เมาเรือแล้วเนี่ย นี่ เฮ้ย ไปโดนอะไรมาวะ
ล้มมาพี่
นี่หกล้มหน้าแหกขนาดนี้เลยเหรอ
ฝากไอ้นั่น
สะดุดครับ
ล้มได้หนักมาก ลืมตาได้ไหมเนี่ย
ไม่ค่อยฮะ
เออ โอ้โห
ไม่รู้โดนต่อยหรือโดนอะไรไม่รู้
โดนทั้งหมด
บ๊ายบาย
ไปเลย ครับ เจอกัน
วันนี้หมดหมดซีนแล้วใช่ไหมคะพี่เดย์
วันนี้หมดแล้ว
เออ
ร้อนมาก อากาศร้อนมาก
ไหนดูดูผิวซิได้ข่าวว่าเป็นคนผิวสองสีแล้วตอนนี้
เมาเรือ อืมนี่ขาว นี่ดำ
อันนี้แดงไปแล้วหน้า ไหม้ไปแล้วนิดนึงตรงนี้
หน้าก็นิดนึง แต่ก็ยังโอเคอยู่
มาแล้ว yo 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 how have you been น้องพลอย
อ๋อสวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
โอ้สนุกมากเลยค่ะ
สนุกดำหรือยังเฮ้ยผิวไม่น่าจะดำ
แต่พี่ตองนี่ไปแล้วอ่ะ
โอ้ยน่าสงสาร
ดูดิสีสีใต้ตากับสีตรงแก้มเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ
น้ำด่วน
เป็นไงบ้างฮะ
ไหม้ไปทั้งคอแล้วฮะนึกว่าคอหมูย่าง
โอ้ โห
พี่อะนอนเพิ่งตื่น แหม
<laughs> อะไรฉันมาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงแล้ว
โอ้โห
นี่นี่ออกเรือตั้งแต่กี่โมง
ออกตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเลย
เจ็ดโมงครึ่งตายแล้วน่าสงสารมากเลยอ่ะอ่ะปะเราไปกินข้าวกันอร่อยอร่อย
คอไหม้หมดแล้ว มา
เดี๋ยว
เวลาที่รอคอย
ใช่ไหม
กินข้าว
เออกินข้าวอร่อยอร่อย
ไม่เธอไม่ถ่ายต่อ
จริงเหรอพี่โต้งคนเดียวเปล่า
ใช่แต่ถ้าอยู่แต่ถ้าอยู่เสร็จเร็วก็ประมาณเที่ยงคืน
อ๋อเที่ยงคืนตีสองนี่คือไวแล้วนะของกองเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ปกติตีห้า
แต่
แต่พอเสร็จหกโมงวันนี้
หกโมงเช้าเหรอ
หกโมงเย็นค่ะ
หกโมงเย็นโหน่าสงสารมากนะคะ
แล้วพี่ติ๊กอะ
เฮ้ยได้ข่าวว่ามีตกเรือปะ
ใช่ครับมีฉากต้องแบบลงไปในทะเล
พี่เดย์พี่เดย์ถีบใช่ไหม
ใช่
โอ้โหน่าสงสารมาก
เป็นไง
โคตรไหม้แสบทั้งหน้าแสบไปทั้งคอ
<laughs>
ยอดครับวันนี้มันถือว่าเป็นฉากใหญ่ที่เรารอกันมานานเรา
เออ
plan ฉากวันนี้มานานมาก เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าตอนนี้กี่โมงครับพี่เดย์
บ่ายสองกว่า
บ่ายสองกว่ากลางแดดเพื่อคนผู้ชมทุกท่านครับผม
เออ แน่นอนทำในสิ่งที่เรารัก
yes
เอ
ดูดิคนละสีเลยอ่ะ
เออ
ดูดิเมื่อกี้มี
ชิ้นเนื้อ
ซิลิโคนที่แปะไว้ฮะ
เออ
พอแกะมาเป็นคนละสี ดูแขนผมดิ
<laughs> โหหล่อเลย
ดูแขนดิตอนนี้ผิวเป็นสองสี
เออ ได้
อืมดูดิ
เออหนึ่งสองสามสี่
แดง
กลับไปอาบบ้านเลยทีเดียวก็ได้ครับ
ไปไหนกัน
ไปกินข้าว
โอเคไหมได้มึง
ไปไหนก็ได้โตแล้ว
Hungry ครับ แสบหน้ามาก
ไปกินอะไรเบาๆก่อนแล้วเดี๋ยวถ้อยตอนเย็นๆไปกินแบบว่าอร่อยอร่อยเดี๋ยวไอ้ฟลิกกำลังจะตามมาด้วยเยี่ย
คาเฟ่แคนดี้
มาเออนี่นี่
พิซซ่าหน้าอะไร
นั่นเอาซีฟู้ด half กับเอ่อแซลมอนรมควันนะอะไรเอาฮาวเอียนเหรอ
อืมได้ปอปอเปี๊ยะแฮมชีสด้วยนะคะ เออเออ อันนี้อะไรอ่ะ
สลัดไหมล่ะ
เออ สลัดไหมล่ะ
สลัดปลาดิบรวมฮอกไกโด
โอเค
โอเคโอ้ยร้านนี้ขนมเยอะไว้ให้เดี๋ยวขึ้นไปจองโต๊ะข้างบนก่อน ตอนนี้อยากจะนวดมากๆตั้งแต่มีโรคระบาดเนี่ยยังไม่ได้ไปนวดดีๆเลยนะครับ ต้องขอบคุณแว่นแว่นนี่นี่นี่เห็นไหมว่าแว่นของฮิวโก้นะครับ Black Beetle The Black Beetle นี่แว่นนี่ครับ พีนี้ก็จะเป็นเอ่อ one day with ทู พี southside นะครับถ้าใครรู้จักเอ่อ southside เนี่ยมันจริงๆจะมีสองคนที่ที่อยู่ front ก็คือมีโต้ง ทู พี แล้วก็ Freddy นะครับ Freddy V Freddy V เนี่ยอยู่ในทีม Still Fly ด้วยนี่น้องชายเราคนหนึ่งไอ้โต้งอยู่กับเรา
One day
เออเฮ้ยวันนั้นดูรายการมองหา
ตั้งแต่กี่ ตั้งแต่
Girl Group
โอ้
เออ
มองหาสาวๆ
เออพูดถึงหน่อย
จากทั่วประเทศ
อืม
จริงๆทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับมีมีประเทศเพื่อนบ้านเรามาด้วยเออ
เฮ้ยมาจากทั่วโลก เหรอประเทศอะไรบ้างวะ
ที่ก็ตอนนี้ก็มีจากสปปลาวด้วย
อืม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 
แล้วก็เอ่อสาวๆที่มีความสามารถร้องเต้นแล้วก็แรปเราจะค้นหา T-pop ให้โลกได้รู้ว่า T-pop คืออะไร
T-pop คืออะไรไทยป๊อปอ๋อ
ไทยป๊อป แล้วก็เป็น Girl Group
โอเค อ๋ออ๋อ
ถ้าใครที่ชอบเกาหลีนี่คือเอ่อแพลตฟอร์มคล้ายๆกัน
อ๋อ
แต่นี่เราเราทำเป็นสไตล์ของไทย
เออ
เราเรียกว่า T-pop
เออเออแล้วใครจะเป็นโปรดิวเซอร์วะ
โปรดิวเซอร์ตรงนี้เราได้ของทีมที่ทำให้ ว วาย จี ที่เกาหลีเลย
อ๋อเหรอ
มา produce ให้หมดเลยนะครับ
เฮ้ย ทู พี southside เป็นพิธีกรต้องไปเรียนมาเลยปะวะ
ต้องไปเรียนนะครับ
มึงเรียนอะไรบ้างวะ
จริงแล้วเรียนการพูดเนี่ยรอเรือ
<laughs> เราต้องเรียนรู้
คือ เราต้องเรียนรู้ จริงๆแล้วก็เป็นการแบบออกเสียงให้ถูกต้องการแบบส่งพลังวิธีการยืน posture จริงๆแล้วมันเหมือนเหมือนวิธีเล่นกับกล้องมากกว่าผมว่าพอเราเรา
อืมอืม
เอ็ม ซี เมื่อก่อนตามคลับตามอะไรเราแค่เล่นกับ crowd
เออ
อันนี้เราต้องรู้วิธีมุมยืนให้มันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคมากกว่า
ยากปะวะ
จริง ๆ ก็ยากเหมือนกันนะแต่ก็แต่ก็มันคล้ายๆ
เออ
เอ็ม ซี เหมือนที่บอก
เดี๋ยวรออาหารไม่ยังไม่มาเลยเดี๋ยวก่อน
หิวมากเพียงแต่หกโมงเช้าเลย
เออ
มาแล้วอาหารหลังจากขึ้นเรือ เราเราก็
คนละชิ้นก็พอเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกินซีฟู้ดเลยนะ
ไม่เรากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เรากินสองชิ้นแล้วมันก็ไม่อิ่มหรอก
โอเค
เรากินกันได้เยอะเพราะพรุ่งนี้เราแบบฟรีพรุ่งนี้เราจะไปวิ่งรอบเกาะศรีราชานะคะทุกคน
ไปวิ่งไหม
ใครบอก
จะพาสองคนนี้ไปวิ่ง
มึงไปพายเรือดิ
อันไหนน่าน่าทำกว่า
อ่ะมาทะเลติดทะเลมันก็ต้องไปพายเรือ
ก็คือ activity พรุ่งนี้
อืม
ก็พายเรือ
แย่เป็นไงมึงไงเฟกตามมาถึงนี่เลยนะ
อืม ผมรับปากไว้ป่ะวันนั้นอ่ะพี่
ใช่ รับปากกันไว้ตอนมันเมาว่าพี่เดี๋ยวผมตามมาครับตามมาศรีราชาโอ้โหคำไหนคำนั้นนะลูกผู้ชายนะเดี๋ยวเราจะไปร้านป้าแอดนะฮะ
จำไม่ได้จริง
จริง
ป้าแอดซีฟู้ดเนี่ยเมื่อกี้ถ้าไอฟิกมันเราจะไงนะ
ก็เราก็จะแกล้งฟิกแค่นั้นแหละเดี๋ยวพอมันใกล้จะนั่งใช่ปะเราก็จะบอกว่าไปลุกเดี๋ยวไปเลยอะไรวะ
เออเดี๋ยวลองแกล้งมันตอนนี้มาแล้วมาแล้วนะ มามามา ไปเหอะปะ
ไป
ๆอ๋อ
ไปเหอะ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเทเทเทใส่แก้วนี้ได้ไหมอ่ะ
ไม่ใช่จริงๆไปเลยไหม
เดี๋ยวจะได้จะได้เทใส่แก้วแล้วหยิบไป
ใส่ไปดิกันความร้อนได้ด้วยเนี่ย
จริงๆซีเรียส
ไอ้งั้นเทเทนี้นะแล้วไปกินข้างนอก
จริงๆ
งั้นก็ต้องไปแล้วล่ะ
สไตล์แบบโกปีไง
People let's go โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ ลงมา ลงมา นี่ทางรู้สึกจะติดทะเลด้วยนะ โอ้ ร้านแบบว่าชิลมากครับเล็กมากเลย บรรยากาศแบบนี้แหละครับที่เราต้องการ นั่งครับนั่งช่วย <laughs> ต้องหันหน้าออกทะเลนะครับ
ทุกคนอย่าหันหน้าออกทะเล
เดี๋ยว
นึกนึกว่าแบบ
นี่คือนี่คือการกินบรรยากาศใช่ป่ะ
นึกว่าแบบ chef chef's table โอมากาเสะฮะ
<laughs>
คือโต๊ะมีน้อยมากเราโชคดีมากที่ได้โต๊ะ
ใช่ก็ต้องจองไง
จองมาประมาณเจ็ดวันแล้วใช่ไหมฮะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเดือนหนึ่งจองมาเดือนกว่าจะได้เนี่ย
เอาเอาขอความจริง กี่วะ
<laughs> วันเดียวฮะ
Give me one more chance. Give me, give me, give me. One more chance.
เช้าวันใหม่ เมื่อคืนท้องเสียนะฮะทั้งวันเลย
อืม อืม
ไม่มีแรงเลยหวานต้องไปซื้อไอ้ยามาให้กิน หมดแรงเลยเป็นไง คุณ
อุ้ยอุ้ยสบายดีมากเลยฮะตอนนี้
นอนกี่โมง
ง่วงมาก
เมื่อคืน ตอนนั้นเมื่อคืนกินหอยนางรมแล้วก็ยำหอยนางรมแล้วก็มาจบด้วยมาม่า มันก็เลยเป็นเหตุผลเนี่ย เจ็บท้องมากตอนนี้ ไม่รอดแล้วครับเย็นนี้
เป็นนวด
เออต้องไปนวดด้วย
วันนี้พี่เดย์คือคนอ่อนแอนะคะ
เมื่อคืนเหรอไปเจ็บท้องไง ไปกินในนี่มา อันนี้กินอะไรไม่ไหวเลยครับ นอกจากกินข้าวต้มนะ อืมแล้วดูพวกนี้เขากินกันนะ
อันนี้
กินกันแบบไม่เกรงใจคนป่วยอะ กินแบบว่า สุดยอด โอ้อันนี้ของโปรดเราด้วย
แบบทอดกระเทียมเอาไหมพี่เดย์
ทุกอย่างน่ากินหมด ที่นี่ชื่อว่าครัวหนอนสมอนะครับ ที่บางละมุง pattaya ถ้าใครมาแถวนี้ก็แวะมากินได้นะ เป็นไงอร่อยไหม อร่อยนะ
อืมมาแล้ว อ่ะครบแล้วนะ
โอ้ กินกันหมดไหมเนี่ย สั่งอะไรมาเยอะแยะ
เอาอาหาร
ต้มมะนาว
ต้มมะนาว คือต้มมะนาว อันนี้กุ้งซอสมะขามเป็นเมนู
กุ้งซอสมะขาม
เมนูประจำ กุ้งผัดกระตอ
ขอขอด้วย
แล้วปลานี่ปลาอะไรตัวใหญ่มากเลยเนี่ย
อันนี้ปลา โอ้อันนี้ปูนิ่ม ผัดชา
ของผมมีแก้วอยู่แล้ว
แกงส้ม
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ อร่อยมากเลยครับอร่อยทุกอย่างเลย
สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครัวหนอนสมอนี่เจ้าของร้าน น่ารักทุกคนเลย อร่อย อร่อยที่สุดในโลก โอเค เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเราก็จะไปเดิน outlet กันนะครับ outlet pattaya มีอะไรบ้าง ไปดูกัน ตอนนี้ถึงแล้ว โอ้ยนี่ลิเวอร์พูลอยู่นี่แมนยูเหรอสองคนนี้แมนยูนี่หว่า ก็มาเดินเล่นนั่นแหละเมื่อกี้กินข้าวอิ่มมามาเดินย่อยซะหน่อยหนึ่ง
อืม
จะได้ไปนวดได้ เออ
อืม ซึ่งตั้งแต่เช้าไปกินข้าวมา
โอ้ยเจ็บท้อง
Give me one more chance, demasiado
อืม โอเคได้
tarde.
เอานี่แหละ
Give me one more
ถึงแล้วครับไนกี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ๋อเสร็จเราต้องเข้าไปดูแล้วล่ะ
ไซส์ใหญ่นะ
เออ สวย ตู้นี้สวย ตอนนี้ไม่ไหวแล้วนะ ขอไปนอนพักในรถก่อน ก็เมื่อกี้เพิ่งฟื้นอ่ะกินยาไปไข้ขึ้นเลยไง
เราเข้าไปเองเลย
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินร้านนี้ โอ้ย
โอลิมเฮาส์
บรรยากาศร้าน
แล้วใครกินคาโบนาร่าต้ม
สั่งเลยอ๋อไม่ใช่ใช่ครับ
ซุปปู นี่ปูชิ้นเบ้อเร่อเลย อืม ครีมมี่มากอ่ะ ฮาวายเอียนพิซซ่านะครับ อ้าว แจกเลย ชิม อ๋อ อร่อยไหมครับคุณ
อ่ะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น signature ร้าน
นี่ไงไงไงโอ
ซอสสปาเกต้ตี้ซอสศรีราชา
ดูดีมากเลยอ่ะ
เอออันเนี้ยไอเดียดีนะ
อ่ะ อืมอ่ะ
ดูดีมากอ่ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้คืออะไรครับ ดาว
น้ำส้มค่ะ orange juice ค่ะ
แค่น้ำส้มคั้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
มาอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็ตามหน้าตา อันนี้อะไรคะ
พิซซ่าโรลค่ะ
หน้าอะไรไม่ใช่ไส้
เบคอนชีส
หลังจากที่เมื่อวานไม่สบาย วันนี้เป็นไง โอเคไหมคะ
ท้องยังไม่โอเค
มันก็ต้องตัดผมใหม่ทุกวีคเลย เป็นคนหัวสูง ยังแสบคออยู่ไหมคะ
ดีขึ้นแล้วครับ
อืม
มันชัดมากเลย
จะไปแล้วนะครับ ก็ หวังว่าจะไม่ปวดท้อง
ขึ้นรถไปได้เลยจ้า เดี๋ยวรถโค้งนำ
สู้ตายเลิกกี่โมงคะ
เอ่อ คืนนี้น่าจะสามทุ่มได้ จบด้วยเปื้อนเลือด
ทำอะไรมาให้มันทำทีเดียวดิ
ไปลงโคลนมาด้วยเพราะว่าท้องเจ็บๆอยู่ เผลอต่อยไอ้ไอ้ ทู พี จริงๆด้วยพัว ปากแตกเลยครับ
แล้วไปต่อยน้องทำไม
แสดงเป็นการแสดง
เสร็จแล้วล่ะคะวันนี้ ทู พี
เสร็จแล้วครับโคตรเหนื่อย
อาบน้ำกี่รอบในวันนี้
วันนี้อาบน้ำไป สามรอบแล้ว
อาบน้ำสามรอบ
ข้าวโคตรอร่อย
เพราะเพราะว่าหิว
อะไรก็อร่อยมากนะ เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากครับ WhatEverday
อ่ะ อ่ะ
ปากแตกนะครับโดนโดนพี่เดย์ต่อยนะฮะ
เอาผ้าเหรอ
จมูกลอกนะครับผมแดดเผาคอไหม ครบสูตรครับวันนี้บางแสน pattaya กรุงเทพชลบุรีสนุกมากๆขอบคุณ WhatEverday นะนะ
อ่ะ สัก
It's time to go home home เอกมัยสิบสองก็ <laughs> ขายของเลย subscribe ด้วยตอนนี้เลยกด subscribe นะครับ แล้วก็แชร์ให้พ่อให้แม่ให้พี่น้องดูนะครับ เดี๋ยวเรามาให้อัปเดตให้ดูเกี่ยวกับหนังอีก เรามีเรามีfootage เบื้องหลังเยอะมาก ตอนนี้ยังปล่อยไม่ได้เพราะว่าติดตาม
อืม
เร็วๆนี้ Game Changer
อืม
See you thank you.
อืมอืมไงทิ้งกูแล้วไงทิ้งกูแล้วไงอืม
โอเค ตอนนี้ก็เสร็จสำหรับวันนี้จริงๆแล้วนะครับ
มันจะดูเรียวกว่าถูกไหม
ก็นี่แหละ ก็ถ้าสมมติใครยังไม่เป็นเอ่อ family เดียวกับเรานะครับ ก็ฝากเอ่อ subscribe ด้วย ถ้าไม่ subscribe ก็กดกระดิ่งแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้เราเยอะๆ Subscribe man if you wanna be
เป็นเป็นการ ไม่ได้แบบว่าหักโดยอัตโนมัติแต่แบบ
our family. Peace.
เออก็ปกติ
Call me papi chulo.